สวัสดีครับ โคกหินตั้งต้องแทรคเตอร์นะครับตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับเป็นโรตารี่นะครับยี่ห้อ ฟาร์มเทคนะครับ โรตารี่ยี่ห้อฟาร์มเทคนะครับ ตอนนี้เรามีสองรุ่นนะครับรุ่น หนึ่งหกสี่และหนึ่งแปดห้านะครับ ดูสภาพโดยรวมนะครับ โรตารี่ ฟาร์มเทค นะครับรุ่น พรีเดเตอร์นะครับ มาใหม่นะครับเพิ่งลง วันนี้เลยครับ รุ่น พรีเดเตอร์นะครับ สีสวยนะครับ สีสวย มีอุปกรณ์ให้ครบพร้อมใช้เลยนะครับยอย นะครับ อุปกรณ์ครบพร้อมใช้นะครับ หัวเกียร์ใหญ่นะครับเป็นหัวเกียร์ใหญ่ นะครับ ตอนนี้เรามีสองรุ่นนะครับ รุ่นหัวเกียร์ใหญ่รุ่นโซ่ นะครับโซ่เป็นรุ่นโซ่นะครับ ข้อใหญ่นะครับ แข็งแรง ทนทานนะครับ ผมให้ดูสภาพโดยรวมนะครับ ใบ นะครับสีสันสวยงาม สนใจสินค้านะครับแจ้งที่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้นะครับหรือโทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้านะครับ ต้องนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับแขก ส่งฟรีนะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับที่อยู่นะครับ ขอบคุณนะครับ